ครับผม ปลากดคัง เอา ปลากดคังครับ มื้อนี้เฮาสิไปลงเบ็ดริมโขงครับ หาปลาแม่น้ำโขง EP แรก EP แรก ผมเบิ่งว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง เฮาหากมากับคนบ่ค่อยหมานเด้ หน้าตาก็บ่ค่อยดีนะ กำลังทำการปักเบ็ดลงเหยื่อ รอติดตามกันเบิ่งครับ อย่าปักสีออกไปครับ ปักเฉียงๆ ไปสิให้มันติดฝั่ง เออ ปลาในโขดหิน ปักไปลอยยังน้ำใสปานนี้ มันสิตดใส่ คันนี่สีโกงๆ น่าสิหมานอยู่ ลงมาดู ลงมาดู
ดูก็ได้แค่ดูนะครับ
โอ้ เห็นตาแดงๆ ครับ ปลาตองแน่นอนเลย ปลาตอง ปลาตอง นั่น ปลาตองครับพี่น้อง โอ้ หมานขนาด ในรอบปี คนผู้ที่หากินบ่เคยหมานได้พี่น้องเอ้ย ปลด จับให้แม่น จับให้แม่น เอาให้มัน เลิกบ่
โอ้
ถ้าเลิกตัด ตัดสาย
ตัดเลยบ่
เออ
โอ้ กอปากกันเลย กอปากค่อยได้ จะเบิ่งดีกว่า
จะกินเอากว่า สับ สับเลย สับสายขาดเรียบร้อย
เอาไปเก็บ
เออ เก็บ
เอาอีกมาอีก
เบ็ดไปเก็บ ผูกเอา เบ็ดปลอมนะ โอ้ ตัวนั้นก็ได้ เอาใส่ลง สีตึงๆ ครับ หลังนี้มันสีตึงๆ เบิ่ง มันสิกินอยู่บ่ โอ้ บ่เหลือครับ เรียบร้อยครับ ปลาเคิงครับผม ปลากดคัง เอา ปลากดคังครับ เบิ่งรอบที่สองครับ เมื่อกี้เฮาพักไว้แล้วแป๊บหนึ่ง เอา โอ้ เสียเบ็ดโฟมลงก็บ่ต้องแล้ว
ถือ
ถือยากอยู่ ตัวนี้นะ เอียงเบ็ดเขาซะ เอียงเขาฝั่งซะ นี่ลัง เฮาสิไปยามเที่ยวที่สองครับ เพราะว่าเที่ยวแรกเฮาพักไปแล้ว บ่ติด บ่ติด ปล่อยไป ไปเบิ่งลังต่อไป การหากินในน้ำโขงบ่ยากครับ ถ้าฮู้จักวิธี อันนี้ตึงแล้วมั้งนี่ แม่นถืกแล้วพี่น้อง โอ้ กุ้งครับ กุ้งจระกำ เหยื่อไส้เดือน แบบนี้กุ้งกินครับ เบิ่งลังนี่ หมานบ่ อย่าดึง หลุดเลย โอ้ย บ่ติด ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ เหยื่อเปื่อยแล้ว
ปองไปเลย
วันนี้ปลาในหมายเฮาเล็งปลากดกับปลากดคัง กับปลาหลาดครับ ตัวลายๆ ขี้งูนี่แหละ ตาย้าน ตาย้าน โอ้ รอบสองบ่หมานปานใด สงสัยมาดึกโพด เบิดครับ กุ้งครับ อันนี้แบบนี้มีแต่กุ้งกิน เปื่อยๆ กุ้งกินแบบนี้ มันดูด เอาหลังนี่หมานครับพี่น้อง ปลาตอง ปลาตองโขง ทุ่งแยง ทุ่งแยง ดึงออกเลย ได้จักตู ใส่ไปสุดแล้วก็เดินเบิ่งกลับขึ้นมาเลยครับ สองครับ สาม สี่ ห้า โอ้ย มีตัว ห้า หก
เบิดสนิทบ่
ยัง หก
จับดู
กระเทียมเหรอวะ ที่คูณ หก เจ็ด เจ็ดครับ แปด เหลือตัวเด็ด ตัวเด็ด เก้าครับ เก้า
โอ้ย
ตัวเด็ด
อิหยังนี่ ปลาหลาด
ปลาหลาดครับ ปลาหลาดโขง จับให้เป็น นี่ปลาหลาดโขง ทุกอย่างมันเดียวบ่
อันเดียวเลย อาจารย์ให้ผม
สอง
ให้สองไหน เอาลงมาอันเดียวบ่ แต่เสียอีกตัวหนึ่งลงมาไว้จับปลาหลาด กำให้เต็มมือเลย
โอ้
เป็นจังได๋ครับ ทริปหาปลาน้ำโขงเฮา จากเที่ยวแรก เที่ยวสองเมื่อกี้ ลงเบ็ดไปแล้วก็ยามกลับขึ้นมา แล้วก็สุดต้นที่เฮาลงหลังแรก แล้วก็ยามไปอีกรอบหนึ่งแล้วกลับขึ้นมานะครับ เป็นสองเที่ยว สองเที่ยวนี่ถือว่าโอเคครับ เที่ยวสองอาจสิบ่หมานปานใด เพราะว่าเที่ยวแรกเฮาได้กวนไปแล้ว มันบ่ได้ถิ่มช่วง ตอนนี้เฮาถ่าเบิ่งเที่ยวที่สาม มากับมานั่งรอบกองไฟ นั่งสนทนากันหน้ากองไฟเล่นถ่าสักครู่นะครับ เพราะว่าเป็นการพักหน้าน้ำ บ่ให้มีการกวน ให้ปลามันเข้ามา พักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งยามเบ็ดเที่ยวสามเบิ่ง ไปกันเบิ่งครับ มันสิหมานบ่ ไปไปพี่น้อง
ที่สอง
บ่มีคอนเทนต์หลุด เพราะว่าหมากเบ็ดมันพอดี บ่มีการหลุด
ถ้าหลุดปั๊บนี่ซอยเลย
เอาลงไว้บ่ดิ
โอ้ น่า เอาเที่ยวสาม ขึ้นมา แม่ ปลากดคัง มันสิหมานแต่ปลานี่แหละ เพราะว่ามันเป็นปลาในเกม หมายเฮาคือปลากดคังกับปลาหลาด ปลาอื่นเฮาบ่หมานปานใด บ่กล้าอยากได้ เหยื่อมันครับ
ครับ ครับ
เรียบร้อย มาลุ้นกันว่ามันสิถืกบ่ ติดไหมติด ติดหินหรือติดปลา เอาลงครับ ลง ลงครับ โทรศัพท์เก็บ
เลิกแฮง
เลิกดอก สายมีสำคัญละ โอ้ย ลมพัดแล้ว อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว สงสัยสิเป็นหวัด ติดปลาหรือติดหิน อ้าว ลุ้น ลุ้น โอ้ย กุ้งเอาเข้าหินบ่จัก อย่าดึงให้มันขาดได้
โอ้ เลิกเถอะวะ
หลุด เอ้ย คนบ่หมานนะ มันเป็นซะนี่แหละ โอ้ย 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 เอาเบิ่งดูนี่ สายตึงๆ นี่ ถืกได้นี่
ตึงอีกแล้วบ่
ตึงๆ นี่ นี่ ปลายังเอา หัวปลาเคิง ปลากดคัง โอ้ ปลาตอง <laughs> ปลากด ปลากดน้อย โอ้ย เอา ยังไคกว่าบ่ถืก เอาเหยื่อ เอาเหยื่อดิ <laughs> โอ้ ถ้าจับปลาเป็นตาอยู่เนาะ เบ็ดคันก็ถืกเด้ฮะ แม่นบ่ เอาปลด ปลด ปลด เด้อเหยื่อเด้อ โอ้ หายครับ หายไปหลังหนึ่ง สงสัยเอาหินทับบ่ดี โอ้ย อันนี้เหลือ หายหลังหนึ่ง เหลือแต่ก้อนหิน สงสัยทับสายบ่ดี มันหลุดออกไป หลังนี้คือตึงคักแท้วะ ติดอยู่บ่ นัดครับ ลงให้นะครับ ขายาวๆ นะ เอาลงไป
เอาบ่กุ้ง
เอา เอาปลา
โอ้ เนาะ
อย่าจม อย่าจม
ถล่มอีกเลย กลัวกลิ้งลงน้ำเลยนี่นะ
เอ้า ก็จะไปเหยียบหินก่อนนั่นแหละเนาะ
โดนมัน
โดนโลดก็ได้ ไม่ใช่ว่าดอก โอ้โห ดึง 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 มักง่าย มักง่าย นั่น โอ้ เอาขาน่ะนะ
ขาจังใด
อ่าดิ มันแบบ อุ้ย
เอาขึ้นไป
กดคังอีกแล้วครับ
เอามา มา
สุดยอด สุดยอด นัทฮาร์ดี้ โสดแต่ไม่ซิงนะครับ ผู้ใดสนใจ แอดไลน์เข้ามาได้ กดทักข้อความเข้ามาในเพจได้ เดี๋ยวติดต่อให้ รูปไม่หล่อแต่หากินหมาน นอนน้อยแต่นอนนา สายเพิ่น อู้ หมานครับ หมาน โอ้ ยังหมานอยู่ ปรากฏอีกแล้วครับ ปรากฏว่าเป็นปลา เอาเก็บสาย เก็บสาย ระหว่างรอยามเบ็ดครับ ผักไทรตามพื้นที่ อันนี้มันเกิดเองเด้ครับ นี่มันเกิดเองตามสถานที่ธรรมชาติเด้ เฮาเก็บไว้ออมได้เลยครับนี่ เพราะว่าปลามีแล้ว มันก็เป็นชะนี้แหละ มันหาตลอด หากินแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย อย่าไปถือสาผีบ้าเลย มานำผีบ้าเนาะ เออ หาอีกก่อน หามันมีหลาย มันเกิดเองนะ ผมบ่ได้เก็บมาหมากไว้เด้ นี่ มันเกิดเองนะพี่น้อง นี่ดิ นี่ มันเกิดเองตามธรรมชาติเด้ หมากมะระขี้นกหรือเขาเอิ้นหมากผักไซ นี่มันเกิดเองตามธรรมชาติ เฮาบ่มีการหมากเลย
เจ็บ
ได้แล้วอ่อมหนึ่งในหม้อหนึ่งเลยได้ครับนี่ จากการปักเบ็ดยามสามรอบครับ โอ้ ถือว่าได้การครับ หมานๆ มีแต่ปลากดคังอ่อยต่อย อันสิโตน้อยแน่ เพราะว่าหน้าน้ำตรงนี้มันบ่เลิกนะ มันติดฝั่งหิน ถ้าอยากให้ได้โตใหญ่ ถ้าเฮาอยากได้โตใหญ่กว่านี้ เฮาต้องไปตามแก่งหินที่มีน้ำผ่านครับ น้ำเลิกๆ พวกนี้
ต้องกลางโขงครับผม
พอดีเฮาบ่มีเรือครับ บ่มีเรือ มันพัง อันนี้ซ่อม เอา โอเคครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ เหลืออีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย ยามแล้วก็เก็บพร้อมกันกลับครับผม รอดูลุ้นรอบสุดท้ายว่าเฮาสิหมานบ่ครับ
พร้อม ไป ออก
ไปครับ ออกโตพี่น้อง เบิ่งเที่ยวสุดท้าย ยามแล้วก็เก็บไปนำเลย กลับบ้านเบิ่งมันสิหมานบ่ ไป เที่ยวสาม เที่ยวสาม สงสัยสิบ่หมานว่ะ บ่หมานเก็บอย่างเดียวครับ เลิกแล้ว 5 ทุ่มครึ่งแล้ว
หมานบ่
บ่หมาน เลิกแล้ว
เก็บ เก็บ เก็บ
เลิกแล้วครับ 5 ทุ่มครึ่งจะ 6 ทุ่มแล้ว เราต้องเข้าเก็บกลับบ้านแล้ว เลิกๆ ปลามันบ่ค่อยเข้า
มันบ่ค่อยเข้า บ่เข้าเลยล่ะ
มากับคนบ่ค่อยหมานนำนะ ยากนิดหน่อย เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิหาคลิปแบบพวกหาเอากุ้งน้ำโขงใส่กับดักกุ้ง ใส่ไปใส่ หารวบรวมอุปกรณ์ก่อน เพื่อสิมาเฮ็ดอุปกรณ์ดักกุ้งเฮ็ดไซ ตัดผ่อนเวลายาวครับคุณ
ครับผม เป็นแนวใดเนาะ ลงน้ำเด้อครับบาดนี้ โอ้ย อาบน้ำรอบดึกเด้อ
โอ้ หมานอยู่เด้ โอ้ ขาดต่อ
หมานต่อบ่หรือจั่งใด
โอ้ย
เอา
ปลาครังครับ ปลาครัง บ้านแถวนี้ บ้านผมเขาเอิ้นปลาครึ่ง เอาก็ยังได้อยู่ ใครก็บ่มี นึกว่าสิจ่อยมา
อ้าว ถุงแยงเด้
โอ้ย อยู่พุ้นแหล้ว
เอา คือบ่ถือถุงแยงมานำล่ะ หำจะได้ขึ้นทีเดียว
จักแล้ว ผมบ่เห็นมีไผเว้าเด้
โอ้ย
พักเบรก
ขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา ไป
เพิ่นว่าเพิ่นถืกอยู่เด้อครับ ได้บ่ เป็นจั่งใด ตัวน้อยบ่
ปลากดน้อย ปลาน้อยเขาเลย น้ำมันเริ่มใสเลย ตอนหัวค่ำเขามาน้ำมันขุ่น เหงื่อไหล น้ำมันเริ่มใสเลย ปลามันจะเริ่มเข้าอีก อันนี้ออกแล้ว
นี่ตัวใหญ่กว่านี้ก็ต้องดึกออกไกลกว่านี้เนาะ
ไปที่ลงไปพุดนะ ปลามันออกเลือกดอก อยู่ในไกลหินนี่ ยอดมื้อนี้ครับ หลังจากไปเบิ่งเที่ยวที่สามมา ทั้งหมดได้ โอ้ เกือบ 2 โลครับพี่น้อง ถือว่ามื้อแรกแฮงหมาน โอเค โอเค ติดต่อทริปต่อไปเลยครับ ทริปหน้าว่าสิไปเฮ็ดหยัง ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้นำด้วย